เวลาตลาดลงหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ มันก็จะมีข่าวลักษณะประมาณนี้ครับพี่เซ็ตจะไป สองพัน เซ็ตเป็นรอบนั้นรอบนี้เซ็ตจะลง พันสองร้อย เดี๋ยวรอเซ็ตลง พันสองร้อย ค่อยลงทุน เดี๋ยวรอนั่นรอนี่รอโน่นนะครับ เรื่องเหล่านี้ครับพี่ๆเป็นเรื่องเลอะเทอะ ทำไมผมถึงบอกว่าไอ้เรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องเลอะเทอะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังเอามาทำข่าวเอามาทำอะไรกันแบบเนี้ย เรื่องนี้ไม่มีประโยชน์เลย อันที่จริงนะครับคุณผู้ชม เวลาแบบเนี้ยผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็จะบอกว่ามันจะไปนั่นไปเนี่ย ถ้าไอ้วิธีนั้นมันใช้งานได้จริงครับพี่ คนจนไม่เต็มประเทศหรอกครับ เพราะสิ่งที่พวกเราต้องการจริงๆเนี่ย ไม่ว่าสภาวะตลาดแบบไหนนะ มันหาเงินยังไง เราจะทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นได้ยังไง นี่ต่างหากคือสิ่งที่สำคัญกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันครับผมว่า เฮ้ย ไอเดียที่จะมาแชร์ในวันนี้เนี่ย เป็นประมาณไหนในเวลาที่ตลาดมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เรื่องเหล่านี้ครับพี่ๆเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แล้วก็ออกแล้วออกอยู่ออกต่อ คลิปแล้วคลิปอยู่คลิปต่อ ไลฟ์แล้วไลฟ์อีกไลฟ์ต่อ พี่ๆจะเห็นประโยคนี้ครับพี่ๆ ปีนี้เผาหลอก ปีก่อนเผาหลอก ปีนี้เผาจริง ปีนี้เผาจริง ปีหน้าฝังกลบเลอะเทอะ ผมไม่เห็นมันจะเกิดอะไรขึ้นเลยนะครับ คือสมมติว่าเขาทำคลิปมาแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราไปฟังแบบเนี้ย แค่ฟังคลิปเนี้ยเสียเวลากี่นาที ถ้าพี่ๆเอาเวลา สามสิบ นาที เอาเวลา หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมงที่บางทีไปนั่งฟังไลฟ์สดเกี่ยวกับแบบว่าเผาหลอกเผาจริงเศรษฐกิจจะเป็นอะไรยังไงแบบเนี้ยครับพี่ๆ คำถามคือเสียเวลาไปเท่าไหร่ ในกรณีที่พี่ๆยังไม่มีความรู้เลยเนี่ยอาจจะใช่ แต่ถ้าเกิดว่าพอพี่มีมีความรู้อยู่แล้วอ่ะเช่นแบบอ่ะมีความรู้เรื่องดอกเบี้ย มีความรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์หรือว่าอะไรแบบเนี้ย เรื่องแบบนั้นไม่จำเป็นต้องฟังอะไรพี่ๆเอาเวลาไปแกะหุ้นดีกว่า สองสาม ชั่วโมงพี่ๆครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยโอเค ทำไมคอนเทนต์แบบนี้มันถึงออก มาแล้วออกมาอีกออกมาต่อ เพราะข่าวที่ขายดีที่สุดเนี่ย ผมก็เป็นคนทำคอนเทนต์เหมือนกันเลยพี่ ข่าวที่ขายดีที่สุดคือข่าวร้าย เวลามีโพสต์อะไรร้ายๆแบบน่ากลัวน่ากลัวเนี่ย จะมีคนทำคอนเทนต์แนวนี้เสมอนั่นแหละนะครับพี่ๆก็เลยอยากจะมาแชร์ว่าเฮ้ยความจริงอ่ะของเรื่องนี้มันเป็นยังไงนะครับ mindset ที่จะเอามาแชร์ในวันนี้ครับพี่เป็น mindset ส่วนตัวที่ผมใช้ด้วยตัวเองนะครับ ก็คือ I am God เราจงเป็นพระเจ้าในโลกของเราไม่ใช่ขอทาน ผมจะยกตัวอย่างให้เห็นกับผมว่ามันเป็นยังไงอ่ะตัวอย่างครับพี่ เวลาที่ตลาดหุ้นไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทย หุ้นอเมริกา Forex คริปโต หรืออะไรก็ตามแต่จะมีคนลักษณะประเภทนี้เสมอ วันนี้หุ้นจะไปถึงไหน วันนี้ทองจะเป็นยังไง ทองจะลงไปถึงไหน ทองลงอีกได้ไหม ลงอีกได้ไหม ขึ้นอีกได้ไหม ขึ้นถือได้ไหม ถัวทำยังไงเนี่ย คนจะสนใจเป็นรายวันครับพี่ๆ คนจะสนใจเป็นรายวันว่า เฮ้ยมันเป็นยังไงบ้าง ขอร้องละลงเถอะ พอร์ตฉันจะแตกแล้ว ขอร้องละ เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เถอะ เนี่ยครับผมคือ การที่เราเอาชีวิตไปฝากไว้กับสินทรัพย์ตัวหนึ่งโดยที่เราไม่มีความรู้ครับพี่ๆ มันจะเกิดเหตุการณ์ที่ทำไมโลกกลั่นแกล้งเราจังเลยวะ ทำไม สินทรัพย์ตัวนี้มันกลั่นแกล้งเราจังเลยวะทำไมเราเทรดหุ้นไม่เคยชนะเลยวะเพราะเราอะปล่อยให้อำนาจของเราอะอยู่ในมือสิ่งเหล่านี้วันนี้เนี่ยจะพากลับมามองที่ตัวเองและทำให้ตัวเองเป็นพระเจ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการลงทุนครับพี่พอมันเป็นเรื่องของความน่าจะเป็นวิธีในวันนี้ จะทำให้ความน่าจะเป็นอยู่ฝั่งเราแล้วที่เหลือปล่อยให้ความน่าจะเป็น ทำงานของมันไป เรื่อยๆสองคนนี้ครับพี่ๆนะครับสองคนเนี้ยปู่บัฟเฟตเนี่ยจะลงทุนในเชิงมูลค่าเชิง value ของกิจการจอร์จโซรอสเนี่ยจะลงทุนในพวกค่าเงินต่างๆนะครับพวกอ่า foreign exchange คือหรือว่า forex นั่นแหละครับพี่แต่ว่าของจอร์จโซรอสเนี่ยจะเป็นพวกอ่า future อะไรแบบเนี้ยนะครับทีนี้แม้ว่าสองคนเนี้ยจะใช้คนละศาสตร์สิ่งที่เขามีเหมือนกันสองคนคือ ไม่เดาตลาดครับพี่ของจอร์จโซรอสใช่ไหมเวลาเขาไปลงทุนแบบเนี้ยเขาก็จะมีการวิจงวิจัยข้อมูลของเขาแล้วก็เทรดตามแผนเพราะฉะนั้นครับผมจอร์จโซรอสจะไม่มีแบบโอ้ยหุ้นขึ้นแล้วโอ้ยทองลงแล้วจะไม่มีแบบแบบนี้ครับพี่ไม่มีเลยปู่บัฟเฟตก็เหมือนกันสมมติว่าอ่ะปู่บัฟเฟตขาย Apple ใช่ไหมแล้วเก็บเงินสดปู่บัฟเฟตจะไม่แบบโอ้ย Apple มันขึ้นไปแล้วอะไม่มีนะครับคือเขาวางแผนมายังไงเขาจะทำแบบนั้นโดยที่ไม่สนครับผมว่าตลาดมันจะเป็นยังไงตลาดมันจะขึ้นจะลงไงก็คือเข้าแผนคือเข้าแผน และที่เหลือเนี่ยให้ความน่าจะเป็นทำงานไปเลยเนี่ยครับผมคือสิ่งที่สองคนมีเหมือนกันแม้ว่าเราจะใช้คนละศาสตร์ก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้ก็เลยมี how to มาฝากว่าเฮ้ยเราจะควบคุมแล้วก็ป้องกันตัวเอง แต่แรกได้ยังไงเมื่อเราป้องกันตัวเองเสร็จแล้วเนี่ยถ้าพี่ๆลงทุนหุ้นเอาเวลาไปอ่านหุ้นดีกว่าเอาเวลาไปเตรียมข้อมูลดีกว่าเอาเวลาไปเตรียมแผนดีกว่าดีกว่าที่จะมาถามว่าเซ็ตจะขึ้นไปไหมเซ็ตจะลงไปไหนจะไปนู่นไปนั่นไปนี่แบบเนี้ยมันไม่มีประโยชน์ครับพี่ๆมันไม่ทำให้เราได้ตังค์เยอะขึ้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เอาเวลาของตัวเองตรงเนี้ยกลับมาครับผมว่าไม่ควรจะไปเสียเวลากับมันข้อแรกนะครับพี่ๆก็คือเลิกเดาตลาดนั่นแหละว่าตลาดมันจะไปได้เท่าไรเวลาตลาดลงก็จะมีผู้เชี่ยวชาญเพียบมันจะไปเท่านั้นมันจะไปเท่านี้มันจะลงเท่านั้นมันจะลงเท่านี้ถ้าถูกก็จะบอกว่าเฮ้ยคนนี้แม่นจังเลยอ่ะถ้าไม่ตามแผนก็จะบอกเฮ้ยตลาดมันคาดเดาไม่ได้อยู่แล้วการลงทุนมีความเสี่ยงอ่ะเนี่ยก็จะวกไปวนมาวกไปวนมาคอนเทนต์ก็จะแบบซ้ำไปซ้ำมาพี่แทนที่จะเอาเวลาไปหาหุ้นเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าเอามาฟังเวลาเหล่านี้แทนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดพี่ๆเลิกเดาไปเลย ถ้าเรารักตัวไหนชอบตัวไหนเนี่ยไปศึกษาตัวมันก่อน แล้วก็ไปศึกษามุมมองของเศรษฐกิจครับผมว่ามันกระทบกับหุ้นที่เราถือไหมถ้ากระทบหรือว่าแบบเลวร้ายจริงก็ออกหรือว่ากรณีที่มันไปได้เราก็ถือต่อง่ายๆแค่นี้เลยครับพี่ๆไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยอันนี้คือข้อที่หนึ่งครับผมเลิกเดาตลาดนะครับอย่างที่สองครับพี่ๆเอาเวลาไปโฟกัสหุ้นเอาเวลาไปโฟกัสหุ้นที่ผมบอกว่าให้ทุกอย่างมันอยู่ภายใต้แผนของเราหมายความว่าสมมติว่าผมเลือกหุ้นมาตัวหนึ่งเวลาผมเลือกหุ้นมาตัวหนึ่งเนี่ยสมมติว่าเทรนด์มันเป็นฝั่งขึ้นแบบเนี้ยผมก็จะดักทุกทางครับพี่ๆว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ากรณีที่มันเบรกขึ้นแบบเนี้ยเราจะซื้อมันยังไงหรือว่ากรณีที่มันสะบัดลงก่อนแล้วมันม้วนลงมาใหม่แบบเนี้ยแล้วมันค่อยขึ้นต่อเราจะไปยังไงแล้วถ้าเกิดว่ามันลากลงแล้วไหลลงไปเลยอ่ะมันจะทำยังไงผมจะวางไว้ทุกเคสที่มีโอกาสเป็นไปได้ทีเนี้ยพอเราวางแผนเสร็จปุ๊บเราคุมตัวเองมาแล้วทีเนี้ยก็ให้มันเลือกว่ามันออกหน้าไหนแล้วก็เอาหน้านั้นอ่ะเนี่ยครับผมไม่ต้องเดาเลยผมไม่ต้องผมไม่จำเป็นต้องไปฟังอะไรเลยเพื่อที่จะแบบได้เงินตรงเนี้ยคือถ้าทำตามแผนไม่ไปถูกทางได้เงินจบบันทึก trade record จบทีเนี้ยเวลาตลาดแพงอ่ะตลาดแพงจะใช้กลยุทธ์ไหนแบ่งเงินยังไงถ้าตลาดแพงของผมเนี่ยก็จะถือเงินสดเยอะหน่อยแล้วก็ใช้กลยุทธ์ก็คือเทรดระยะกลางไปพี่เทรดระยะกลางไประยะกลางไปถือไปบ้างตามระบบแต่ก็เก็บเงินสดเยอะกว่าแต่ถ้าเกิดว่าพอผมมีเงินสดเยอะใช่ไหมแล้วหุ้นมันหลุดฐานแบบเนี้ยผมก็จะ stop loss ไอ้หุ้นที่มันกับกลยุทธ์เนี้ยทิ้งหมดแล้วก็กลับมาเป็นเงินสดเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาวิกฤตผมก็จะมีหุ้นในใจครับว่าผมจะเอาตัวไหนผมจะซื้อเท่าไหร่ถ้าแพ้เนี่ยโดนเท่าไหร่นะครับชนะได้เท่าไหร่ผมก็จะวางอะไรแบบเนี้ยไว้หมดเลยตั้งแต่แรกที่เหลือก็คือเวลาไปอ่านหุ้นไงพี่ว่าตัวนี้มูลค่าถูกของมันคืออยู่ตรงไหนเราจะไปเก็บตรงไหนแบ่งเงินยังไงตัวนี้ก็คือจะวางไว้ตั้งแต่ต้นเลยครับผมอย่างที่สามเลยพี่ถ้าว่างมากไปหาเงินมาเติมพอร์ตดีกว่าถ้าเกิดว่าเราเทรดอยู่ใช่ไหมครับพี่พี่เราเทรดอยู่ปกติแบบเทรดไปเรื่อยๆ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 เวลาที่ตลาดไม่เป็นใจเนี่ย เราก็ต้องดูครับผมว่าไอ้ไอ้เวลาที่ตลาดไม่เป็นใจเนี่ยมันมีหุ้นที่วิ่งไหมหุ้นหุ้นที่เราจะเทรดนะพี่พี่อย่างเช่นของผมเนี่ยเทรดเทรดช้าๆแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็จะหาหุ้นที่มันแบบช้าๆชัดๆวิ่งแบบไม่ต้องแรงไม่ต้องผันผวนมากอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีหุ้นจริงๆแบบนี้เราไม่จำเป็นต้องเทรดหุ้นก็ได้เราก็ไปเทรดอย่างอื่นอย่างเช่นของผมเนี่ยถ้าเกิดว่าหุ้นไม่วิ่งแบบนี้ผมก็ไปเทรดทองหาเงินจากทองแทนหุ้นแบบนี้มันก็จะมาชดเชยกันได้หรือว่าพี่ๆถนัดอย่างอื่นก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นแล้วก็หาเงินเติมเข้าไปเป็นเงินสดเรื่อยๆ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 แล้วพอตลาดมันกลับมาวิ่งพี่ๆก็จะได้กลับเข้ามาพร้อมกับทุนที่มันมากขึ้นถ้าว่างมากนะครับถ้าแบบไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วอะนะครับไปหาเงินดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นรายได้เสริมอะไรก็ตามแต่แล้วก็ข้อที่สี่พี่ๆอันนี้คืออันนี้คือรีวิวจากประสบการณ์ด้วยนะครับแล้วก็อยากดอกจันข้อนี้ไปด้วยครับพี่ๆเวลาวิกฤตเนี่ยพี่ๆจะได้เคยได้ยินผมบอกว่าเวลาวิกฤตเนี่ยคนรวยไม่ตายแต่คนจนตายเวลาวิกฤตเนี่ยเสียเสียเฮียเขาจะมีเงินเยอะมากมาซื้อหุ้นเอ่ยมาซื้ออสังหามากวาดอสังหาที่ลดราคาเยอะๆเพราะมันจะมีคนที่เตรียมตัวไม่ดีครับพี่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนมีอย่าหลง เดี๋ยวจะลงอย่างหมานะครับพี่ อันนี้คือขออนุญาตสื่อสารตรงไปเลย คือจะมีคนประเภทนี้อยู่ ก็คือแบบเวลาที่เขารุ่งเรือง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 ใช่ไหม สิ่งที่หลายๆคนทำคือ boost boost ไลฟ์สไตล์อะเร็วเกินไป มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่ตลาดรถพี่ๆ ตลาดรถช่วงนี้มีคนมาขายรถเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นหลุดไฟแนนซ์เอ่ยแบบเกินสามงวดเอ่ย ไปยึดมาลานประมูลล้นอะพี่ๆ ลานประมูลเต็นท์รถมือสองอะไรแบบนี้ล้น ก็จะมีแบบว่าเอาเบนซ์มาขาย เอา บี เอ็ม มาขาย เพราะว่าผ่อนต่อไม่ไหวแล้วอะไรประมาณเนี้ย แบบนี้คืออัพไลฟ์สไตล์เกินไป ถามว่าทำไมอ่ะถึงต้องเอารถเอาอะไรมาขายใช่ไหมเวลาที่วิกฤตอ่ะ ก็คือแบบหลายๆอย่างมันไม่เป็นใจใช่ไหม พอไม่เป็นใจเนี่ย หลายคนก็เลยจะเป็นประมาณว่าโทษวิกฤตไปอีกว่าเพราะวิกฤตนั่นแหละฉันถึงต้องขายรถแบบนี้ออกไป เพราะวิกฤตนั่นแหละถึงจะถึงจะบลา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 บางคนโทษดวงชะตาโทษนู่นโทษนั่นโทษนี่นะครับ แต่วันนี้สิ่งที่อยากให้โฟกัสก็คือเวลาที่เรารุ่งเรืองเราทุกคนครับพี่ๆมันจะมีเวลาที่อู้ฟู่ผิดปกติหมายความว่าพี่ๆได้โบนัสเอ่ยมีรายได้เสริมเข้ามาเอ่ยถูกหวยเอ่ยหรือว่าอะไรเอ่ยก็ตามแต่พี่มันจะมีช่วงช่วงหนึ่งอ่ามันจะมีช่วงช่วงหนึ่งที่นะครับเราเฟื่องฟูช่วงที่เราเฟื่องฟูเนี่ยพยายามเก็บเงินสดแบ็คไว้เยอะๆครับพี่ๆถ้าเอาแบบดีอ่ะประมาณสามสิบหกเดือนแต่ถ้าเกิดว่าเอาประมาณนึงเนี่ยก็คือสิบแปดถึงยี่สิบสี่เดือนแล้วทำไมต้องสิบแปดถึงยี่สิบสี่เดือนนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเงินสำรองฉุกเฉินมันจะเป็นเหมือนเงินสำรองฉุกเฉิน แล้วทำไมต้องยาวใช่ไหมพี่ผมจะแยกเป็นเคสก่อนนะครับจะมีหลายๆคนที่ทำแบบนี้ก็คืออาจจะเก็บเงินสดไว้แค่อ่าแสนหนึ่งอาจจะเก็บเงินสดไว้แสนหนึ่งหรือว่าเก็บเงินสดไว้ ห้าหมื่น แบบนี้บวกกับ บัตรเครดิตครับพี่บัตรเครดิตบัตรกดเงินสดอะไรก็ตามแต่อ่าบัตรบวกบัตรเครดิต บัตรเครดิตนี้วงเงินอาจจะ สองแสน แบบเนี้ยแล้วเขาก็จะเอาเงินที่เหลือใช่ไหมก็คือเก็บเก็บเงินแบบ ห้าหมื่น เก็บไว้แสนหนึ่งแล้วก็พ่วงกับวงเงินบัตรเครดิต แล้วก็จะบอกว่าก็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 มีเงินสำรองหนึ่งแสนไงก็คือแบบอยู่ประมาณสัก สองสาม เดือนสี่เดือนห้าเดือนอะไรก็ว่าไปแล้วก็มีบัตรเครดิตอีก สองแสน ก็รวมกันเป็น สามแสน ก็ก็เก็บไว้ฉุกเฉินไงมันถึงมันมันก็ใช้ได้นี่มันไม่เห็นต้อง เก็บเป็นเงินสดขนาดนั้นเลย ปล่อยเอาเงินไปทำงานดีกว่าพี่พี่ แต่พอเวลาวิกฤตมันมาจริงนะพี่พี่สมมติว่าเราตกงานอะเรามีเงินอยู่เท่านี้สมมติว่าตกงานเรามีเงินอยู่เท่านี้ใช่ไหมอาจจะเป็น ห้าหมื่น แบบเนี้ยแล้วก็บัตรเครดิตคำถามคือถ้าเราเป็นรูดบัตรเครดิตออกมาแบบเนี้ยเอาเงินไหนไปคืนเขาเพราะว่าดอกบัตรเครดิตโหดนะครับคือถ้าเกิดว่า วิกฤตมาแต่ว่าเรายังมีงานอยู่ อันเนี้ยมันสามารถใช้วิธีวิธีนี้ได้ครับพี่ๆอันเนี้ยมันสามารถใช้วิธีนี้ได้ กรณีที่อ่ะหนึ่งพี่พี่วิกฤตมาแล้วเราไม่ตายหมายความว่าอะไร วิกฤตมาแล้วเราก็มีเงินสำรองประมาณนี้ เราอาจจะตกงาน แต่ว่าเราสามารถกลับบ้านได้ เราสามารถแบบไปนอนบ้านคุณพ่อคุณแม่ได้คุณพ่อคุณแม่พร้อม support เต็มที่ ถ้าแบบเนี้ยมันคือการล้มบนฟูกอยู่แล้วพี่ๆมันมีฟูกแบบว่าไม่ใช่ฟูกของเราอ่ะแต่เป็นฟูกของที่บ้านอยู่แล้ว ใช้วิธีนี้ได้ แต่กรณีที่เราไม่มีที่ไปพี่ไม่มีที่ไปอ่ะ แล้วถ้าพังมาคือไม่มีกินด้วย เราใช้วิธีนี้เสี่ยงครับ แล้วทำไมผมถึง เล่าวิธีนี้ให้ฟังนะพี่ว่าให้ back นานๆเพราะว่าช่วงพี่ๆถ้าเกิดว่าเรามีเงิน back สองถึงสามปีแบบเนี้ย เวลาพี่ๆเกิดวิกฤตมาเปรี้ยงอ่ะหนึ่งปีแรกอ่ะมันจะมีระยะเวลาให้พี่ๆคิดครับ ว่าเราจะทำอะไร เพื่อหารายได้มา เราจะทำอะไรเพื่อไปหางานใหม่ เราจะทำอะไรเพื่อให้ชีวิตเติบโต เราจะทำอะไรเพื่อให้มันเป็นแบบสิ่งต่างๆนานาขึ้นมา เพื่อให้รายได้มันกลับมา คือถ้าเรามีเงินสำรองสามปีใช่ไหมพี่ มันนานพอที่จะทำให้เราบูสต์เงินกลับมา แต่ส่วนใหญ่ที่เขาเกิดปัญหากันก็คือเงินแบ็กน้อย และวิกฤตทุกทางอ่ะ พี่พี่จะเคยเจอเหตุการณ์นี้นะครับ แบบอาจจะไม่เคยเจอหรือว่าเคยได้ยินแทนพี่พี่จะเป็นลักษณะที่แบบว่าทุกอย่างมันพังพร้อมกันพี่พี่อย่างเช่นคนมีบ้านแบบนี้ใช่ไหมอยู่ดีๆก็ท่อแตก อยู่ดีๆก็ค่าตัดหญ้าบ้าง อยู่ดีๆก็ค่าช่างบ้าง อยู่ดีๆหลังคารั่วบ้าง อีกสักพักหนึ่งประกันคุณพ่อคุณแม่บ้าง อีกสักพักหนึ่งประกันรถบ้าง อีกสักพักหนึ่งนู่นนั่นนี่พัง โดยเฉพาะเวลาที่โบนัสออก หรือว่าพี่ๆได้อะไรเงินเงินอะไรมาสักอย่างก็ตาม มันจะไหลพืดออกไปเลยอ่ะ แค่เคยเจอเหตุการณ์นี้แบบกดหนึ่งมั้งพี่ <laughs> แบบเหมือนเราได้เงินห้าหมื่นอ่ะ แต่มันจะมีเรื่องให้ออกห้าหมื่นอ่ะ ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้บ่อยๆครับผม เพราะเราไม่มีอันนี้แหละนะครับ เราไม่ได้สำรองเงินชุดนี้สำหรับมันโดยเฉพาะ ตัวอย่างเช่น สมมติว่าผมสำรองงวดรถไปแล้ว ผมสำรองค่าประกันไว้แล้ว ผมสำรองค่ามือถือทั้งปีไปแล้ว ผมสำรองนู่นนี่ไปหมดแล้ว เวลาเงินเข้ามาแบบเนี้ย มันจะไม่ถูกดึงพี่ๆมันจะไม่ถูกดึงออกเพราะว่ามันมีเงินสำหรับจัดการตัวมันเองอยู่แล้ว ทีเนี้ยเมื่อเรามีเงินครบสำหรับจัดการตัวมันเองอยู่แล้ว เงินที่พี่ๆเอาไปใส่ในหุ้นอเมริกา เงินที่พี่เอาไปใส่ในหุ้นไทย เงินที่พี่เอาไปลงทุนอะไรก็ตามแต่ทองคงทองคำถืออะไรก็ตามแต่ เงินเหล่านี้จะไม่ถูกดึงออกมาจากพอร์ต เงินเหล่านี้จะพร้อมเก็บหุ้นตลอดเวลา เพราะเรามีเงินสดสำรองไว้แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเงินสำรองเราไม่พอเนี่ย มันต้องดึงเข้าดึงออก ดึงเข้าดึงออก มันก็กลายเป็นว่าพอร์ตไม่โตสักทีชีวิตก็จะวนอยู่ใน loop เหมือนเดิม ดังนั้นเนี่ยเงิน back สำคัญนะครับ อย่างที่สองเลยพี่ ถ้าเราเคลียร์เรื่องนี้เสร็จแล้วให้ชีวิตมันนิ่งไปแล้วพี่ๆแล้วเงินลงทุนพร้อมเสร็จสรรพแบบเนี้ยวางแผนเงินที่จะลงทุนแยกเลยครับผมว่าใส่หุ้นอเมริกาเท่าไรหุ้นไทยเท่าไร อ่า DCA ธรรมดาเนี่ยสภาวะปกติเท่าไหร่เอาไปเก็บบอลลูนเอาไปเก็บแบบถัวเฉลี่ยเนี่ยในเวลาวิกฤตอีกเท่าไหร่ก็แบ่งเงินไว้ให้จนครบเลยข้อที่สามก็คือพร้อมรับตลาดทุกรูปแบบก็คือวางไปทุกเคสว่าเฮ้ยตลาดขึ้นไป สองพัน ทำแบบนี้ตลาดลงมา หนึ่งพันสองร้อย ทำแบบนี้ถ้าเกิดว่าอีกไปอีกภาคนึงตลาดอเมริกาพังทำแบบนี้จุดนี้คือตรงนี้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 นะครับและนะครับเมื่อวางแผนไม่ครบเสร็จสรรพพี่ๆจัดสรรรับจ่ายวางแผนด้านการลงทุนในแต่ละปีอ่าวางแผนรับจ่ายหมายความว่าอะไรหลายคนจะเคยเจอเหตุการณ์นี้ครับพี่ๆหลายคนเคยเจอเหตุการณ์นี้ก็คือเงินหนึ่งล้านแบบเนี้ยนะครับหนึ่งล้านแบบเนี้ยขาดทุน สามแสน พี่ๆขาดทุน สามแสน อะถึง สี่แสน กุมขมับแล้วทีเนี้ยเงินล้านชั้นที่เก็บมานานๆติดลบไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เครียดเหลือเกินในทางกลับกันนี่พี่สมมติว่าค่าบ้านค่าบ้านเนี่ย สองหมื่น ค่ารถนะครับสมมติว่าค่ารถสัก หมื่นหนึ่งพี่ๆรวมเป็น สามหมื่น สมมติว่าไอ้นี่ สองหมื่น ใช่ไหมอันนี้หมื่นหนึ่งรวมเป็น สามหมื่น สิบเดือนคือ สามแสน รายจ่ายเท่ากันรายจ่ายเท่ากันก็จ่าย สามแสน เท่ากันอันเนี้ยไม่เห็นตายเลยไม่เห็นตายเลยจ่าย สามแสน เท่ากันเลยไม่เห็นตายแต่พอโดนหุ้นไป สี่แสน เนี่ยจะตายซะแล้วความต่างของเรื่องนี้คืออะไรครับพี่ๆอันนี้คือพระเจ้าครับอันนี้คือขอทานต่างกันยังไงยอดเท่ากันแต่ สิ่งที่พี่ๆแตกต่างกันคือ พี่รับความเสี่ยงไปแล้วก่อนเซ็นสัญญาคำว่ารับความเสี่ยงไปแล้วหมายความว่าทั้งร่างกายทั้งสัญญา ทั้งจิตใจ พี่ๆรู้อยู่แล้วว่าต้องจ่ายไอ้สามแสนน่ะถ้าฉันเซ็นสัญญาฉบับนี้ปุ๊บงวดรถมาแน่ๆถ้าเซ็นสัญญาปุ๊บงวดบ้านมาแน่ๆและต้องจ่ายเดือนเท่าไหร่อันนี้เรารู้ความต่างของการที่เราชิบหายจากหุ้นนะครับมันคือการที่ เราไม่ได้คิดไว้แต่แรกว่ามันจะโดนเราก็เลยไม่ได้ตีมันเป็นค่าใช้จ่ายครับพี่เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าเป็นทุนล้านหนึ่งแบบนี้ใช่ไหมครับผม ผมจะจ่ายเต็มที่ปีนี้สองแสนหรือว่าอ่ะสองแสนสี่ก็ได้ก็คือผมจะถ้าผมแพ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมจะเสีย สองแสนสี่ อ่ะปีเนี้ย สองแสนสี่ คือเท่าไหร่ สองแสนสี่ ก็คือสมมติว่าผมจะเทรดหุ้นใช่ไหมด้วยเงินล้านหนึ่งแบบเนี้ยผมดาวหรือว่าแบบเสียได้ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยรายจ่ายของแต่ละเดือนถ้าผมเทรดแพ้คือ สองหมื่น ครับพี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้เดือนมกราแบบนี้ใช่ไหมผมก็จะเห็นตั้งแต่ต้นครับผมว่าถ้าผมแพ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะเสีย สองแสนสี่หมื่น ซึ่งต่อให้เราเอาลิงมาเลือกเนี่ยวางวางอาหารหมาซ้ายขวาแล้วให้น้องหมาเลือกอะน้องหมาก็จะมีตัวเลือกถูกอยู่แล้ว เพราะทั้งหมดทั้งมวลครับพี่มันคือความน่าจะเป็น แต่ทีเนี้ยพอเราวางแผนไว้ปุ๊บเรามีระบบเทรดที่ชัดเจนถ้าหลุดตรงนี้ stop loss ถ้าไปแบบเนี้ยถือต่อถ้าแพ้รอบนี้โดน สองหมื่น เห็นตั้งแต่ต้นปีแล้วว่าจะจ่ายเดือนละ สองหมื่น ถ้าเดือนไหนไม่แพ้ ไอ้สองหมื่นเนี้ยมันก็จะไม่ได้จ่ายพี่ๆมันจะเป็นกำไรกลับมาแทนมันเหมือนกับว่าผมทำธุรกิจแล้วผม fix ค่าลูกน้อง สองหมื่น ต่อเดือนอะประมาณนั้นเลยเมื่อผมเห็นยอดทั้งหมดเสร็จปุ๊บอ่ะวิกฤตจะมาก็ช่างมันสิ ก็ปล่อยมัน stop loss ไปหลุดผิดทางอะที่เหลือครับพี่เราจะปล่อยให้ความน่าจะเป็นทำงานทั้งหมดเลยมันวิ่งทางไหนก็ให้มันไปทางนั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรา back เงินตัวเองไว้แล้ว back ตอนขึ้นเราไม่หลงแล้วตอนอู้ฟู่เรา back เงินไว้แล้วคำถามคือตอนวิกฤตมาเนี่ยมันจะทำให้เราไม่มีข้าวกินได้ไหมไม่ได้เพราะว่าเนี่ยเรา back เงินกินข้าวไปแล้วเรา back รายจ่ายไว้แล้วแล้วถ้าเกิดว่าวิกฤตมาเนี่ยเราต้องดึงเงินทุนออกไหมเนี่ยไอ้เงินที่เติมพอร์ตหุ้นเข้าไปเนี่ยต้องดึงออกมากินออกมาใช้ไม่ต้องดึงเนี่ยเงินเกษียณเนี่ยไม่ต้องดึงออกมาแล้วเพราะว่าแบ่งไว้แล้วแล้วถ้าเกิดว่าท่อน้ำพังอ่ะท่อพังท่อแตกตัดหญ้าเอ้ยเครื่องซักผ้านู่นนั่นนี่แอร์เสียล้างแอร์เอ้ยอะไรแบบเนี้ยค่าประกันนู่นนั่นนี่เอ้ยอ่ะมันจะทำร้ายเราได้ยังไงเพราะว่าเรา back มันไว้แล้วครับพี่ๆแล้วถ้าเซ็ตลงพันสองล่ะก็วางแผนไปหมดว่าจะทำอะไรแล้วถ้าเกิดว่าหุ้นมันหลุดแนวอ่ะก็ stop loss ทิ้งไปเพราะว่าเราเห็นแล้วครับผมว่าเราจ่ายเท่าไหร่ปีเนี้ยที่เหลือครับพี่ถ้า มันวิ่งขึ้นแบบเนี้ยความน่าจะเป็นก็จะทำงานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายเนี่ยก็จะไม่มีอะไรทำมาเราไม่ไม่มี สิ่งไหน ทำอะไรเราได้สมมติว่าเราป่วยขึ้นมาแล้วก็ซื้อประกันไว้ไงพี่แบบเนี้ยมันคือการ back ความเสี่ยงไปทุกช่องทางเงินแต่ละส่วนมันก็จะไม่ดึงไปไม่ดึงมาพอไม่ดึงไปไม่ดึงมาเสร็จปุ๊บเราก็จะไม่ต้องเดาตลาดไม่ต้องทำอะไรที่มันเลอะเทอะเราก็ไปดูหุ้นวางแผนเทรดทดสอบระบบเช็คความน่าจะเป็นว่าไอ้ระบบที่เราทำงานไปเนี่ยมันหาเงินได้ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย คีย์ของวันนี้จริงๆอ่ะที่ต้อง back แบบนี้ไว้เพราะเราจะเอาไปทำในสิ่งสิ่งเดียวคือเราจะทำให้ตัวเองรวยขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่ารวยขึ้นมั่งคั่งขึ้นก็ต้องมีเงินเพิ่มเข้ามาเยอะขึ้นมีกำไรเข้ามาเยอะขึ้นการนั่งฟัง YouTube มันไม่กำไรแต่การ backtest ทดสอบระบบว่า work หรือไม่ work การเทรดจริงการหาเงินเพิ่มแบบเนี้ย รวยขึ้นนี่คือสิ่งที่แตกต่าง คือเวลามียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันขึ้นกับว่าเราเอาเวลาไปทำอะไรพี่ถ้าเราเอาเวลาไปดู YouTube เราก็ได้ YouTube ไหม ถ้าเกิดว่าเราเอาเวลาไปหาเงินเราก็ได้เงินจบจบแค่นี้เลย นะครับนี่ก็คือ mindset ที่อยากจะฝากไว้ในวันนี้ครับผมก็ เวลาตลาดลงแบบนี้ไม่ต้องไปฟังเยอะพี่เลิกฟังข่าวไปเลยเราไปดูหุ้นดีกว่านะครับเดี๋ยวจะแชร์เพิ่มเติมผมว่าไอ้ที่ผมบอกว่าเอาเวลาไปโฟกัสหุ้นหมายความว่าอะไรอย่างเช่นตลาดขาลงพี่พี่เซ็ตมันเป็นขาลงแบบนี้ใช่ไหมครับ อ่าเซ็ตมันอยู่ฝั่งลงแบบนี้ใช่ไหม เนี่ยคือมันบอกด้วยตัวมันเองครับพี่พี่ว่าภาพรวมของมันเป็นฝั่งลง ทีเนี้ยพอบอกแล้วครับผมว่าภาพรวมมันเป็นฝั่งลงเราทิ้งภาพรวมไปเลย การดูภาพรวมไม่มีประโยชน์ ทีเนี้ยเราก็จะไปโฟกัสหุ้น เฉพาะเฉพาะตัวที่มันเป็นเทรนด์เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยผมจะไม่เข้าหุ้นตัวที่มันไม่เป็นเทรนด์เลยเพราะว่าเข้าไปมันก็แดงมันดอยมันก็ติดอยู่นั่นอะตัวอย่างเช่นนะครับอย่าลืมไปดูคลิปล่าสุดของวันนี้พี่ๆคลิปล่าสุดที่เพิ่งโพสต์ไปหนึ่งทุ่มนะครับก็เห็นกับผมว่า ผมเลือกหุ้นแบงค์ มาเป็นกรณีศึกษาพี่ว่าเนี่ยแม้ว่าตลาดเป็นขาลงใช่ไหมแม้ว่าตลาดเป็นขาลงแบบเนี้ยมันก็จะมีหุ้นลักษณะประมาณเนี้ยที่บวกเพราะว่าตระกูลแบงค์พี่ตระกูลแบงค์เนี่ยเป็นตัวที่ กำลังวิ่งอยู่ณปัจจุบัน ต่อให้มันจะมีข่าวเซ็ตจะลงนั่นเซ็ตจะไปนี่ใครจะเป็นนั่นใครจะเป็นนี่หุ้นที่วิ่งเดี๋ยวนี้ หุ้นที่วิ่ง now หุ้นที่กำลังขึ้นอยู่ มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆโอกาสได้ตังค์ก็จะมีไปเรื่อยๆเรื่อยๆตัวอย่างเช่นนะครับเห็นไหมครับผมว่าพวกแบงค์พี่ๆสังเกตไหมพวกแบงค์ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อยหมดเลยเนี่ยมันอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อยหมดเลย คำถามที่ผมจะถามหลายๆคนตอบไม่ได้ เงินอยู่ไหนครับ มาหาเงินนะเนี่ยเงินอยู่ไหนครับพี่ๆสังเกตไหม บี บี แอล เนี่ยมันขึ้นมาตั้งแต่เดือนนี้แหละกันยาแล้วดูดิมันวิ่ง ดูดิ ความน่าจะเป็นกี่รอบครับผม ความน่าจะเป็นตรงเนี้ย คือความน่าจะเป็น ที่หุ้นตัวนี้ จะอยู่บน อี เอ็ม เอ สองร้อย เป็นยังไงบ้าง หากหุ้นตัวนั้นมันวิ่งเป็นเทรนด์จริงๆ ความน่าจะเป็นตรงเนี้ยมันจะชนะ แล้วท่วมความพ่ายแพ้ไม่ว่าพี่ๆจะใช้ระบบอะไรก็ตามพี่ๆมันจะท่วมความพ่ายแพ้และสุดท้ายพี่มันจะมีแพ้แซมบ้างแต่มันจะกำไรดีถ้าตัวนั้นขึ้นจริงซึ่งมันจะมีตัวขึ้นหลอกไอตัวขึ้นหลอกมันก็จะเป็นลอสของเราไป แต่มันจะมีตัวที่ชนะแน่ๆและไอตัวที่ชนะไหนพี่ๆเราต้องเก็บให้ได้ทั้งหมด อันที่แพ้ก็คือแพ้ไปแพ้ตามระเบียบไปแต่อันที่ชนะ เราต้องเก็บทั้งหมดก็คือเก็บให้ได้ทั้งหมดแต่สิ่งที่เกิดขึ้นของหลายๆคนก็คือ ตอนที่จะชนะ ไม่ชนะ แต่ตอนที่แพ้แพ้นะครับนั้นก็นี่คือตัวอย่างครับผมว่าเวลาตลาดลงแบบนี้เราก็จะโฟกัสเป็นตัวๆไปไม่ได้เกี่ยวกับเซตอะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูเซตไม่มีประโยชน์การดูหุ้นและหาเงินต่างหากที่มีประโยชน์ ได้ตังค์ด้วยมีเงินกินข้าวมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นด้วยนะครับก็นี่อยากฝากไว้ครับผมว่าเวลาตลาดลงอย่าเอาไปทำอะไรที่มันไม่ได้เงิน เอาไปฝึกอะไรที่แบบว่า เฮ้ยเวลาตลาดลงแบบเนี้ยไปดูซิหุ้นตัวไหนแข็งแกร่งที่มันวิ่งขึ้นสวนเทรนไปได้สวนภาพรวมตลาดไปได้ นะครับ มันอาจจะแพ้พรุ่งนี้ก็ได้มันอาจจะพังพรุ่งนี้ก็ได้แต่ว่าที่แน่ๆคือณปัจจุบัน now ภาพตอนนี้มันเป็นแบบนี้อยู่นะครับก็ ประมาณนี้ครับผม